ไปกกอกเป็นครั้งที่สองนะครับไปครั้งนี้นะครับก็ไปทำบุญร้อยวันให้น้องชมพู่นะฮะกับคุณแม่สาวิตรีและคุณพ่อนำไมนะครับและก็ได้พบกับลุงพลและป้าแตนนะฮะที่สนามบินสกลนครนะฮะพี่อุ๊บลงเครื่อง ลุงพลป้าแตนกำลังจะขึ้นเครื่องนะฮะก็เลยได้คุยเรื่องงานกันวันนี้โอ้โหงานเยอะมากมันเป็นโอกาสนะฮะของป้าแตนและลุงพลแล้วนะครับไม่ใช่ฉวยโอกาสนะฮะเพราะว่างานเหล่านี้มันจะเป็นความภาคภูมิใจของทั้งคู่ที่ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเขาบอกทำไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดคดีซามีคดีใหม่มา เราก็จะเงียบซาสุดท้าย เปรียบเปรยมันก็เหมือนกับหมาหัวเน่าไม่มีใครสนใจนะฮะก็เลยบอกว่ารีบรับทำมันเป็นโอกาสมาถึงแล้วนะฮะตรงนี้แล้วแต่ละงานได้เงินเป็นหลักหมื่นรวมสิริแล้วนะฮะก็เกือบโหเกือบแสนได้ก็จะมีนะฮะ งานแรกนะฮะ เล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลงคนเดียวในดวงใจของศิลปินธันวาราศีธนูนะฮะเล่นคู่กับพี่อุ๊บเองนะฮะพร้อมด้วยป้าแตนรับเชิญด้วยนะครับกำหนดถ่ายทำประมาณเดือนกันยายนไปปลายเดือนอากาศกำลังดีเลยไปถ่ายทำที่บ้านกกอกซึ่งในเนื้อเรื่องมันจะเน้นเรื่องราวของมิตรภาพ เพื่อน รุ่นพี่รุ่นน้องคือพี่อุ๊บกับลุงลุงพลร่วมสถาบันเดียวกันนะฮะในเรื่องนะฮะก็จะไม่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เลยนะฮะตรงนี้ซึ่งทางลุงพลป้าแตนก็สนใจก็จะต้องมีป้าแตนรับเชิญซีนเล็กๆอ่าตอนจบด้วยนะฮะตรงนี้ก็ลุงพลก็จะได้ค่าตัว หนึ่งหมื่น บาทป้าแตนก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้เพลงคนเดียวในดวงใจอ่าเข้าไป search ดูใน YouTube ได้เพลงเพราะมากนะครับก็เป็นงานแรกงานที่สองคือการถ่าย wedding นะฮะ เป็นอ่าชุดแต่งงานชุดไทยหนึ่งชุด ชุดสูทชุดราตรียาวหนึ่งชุดถ่ายที่กกอกเลยแล้วลุงพลกับป้าแตนก็จะได้รูปสวยๆนะฮะ อ่าย้อนความรำลึกเพราะในชีวิตเขาไม่เคยถ่าย wedding กันมาเลยนะฮะที่คุยกันนะฮะก็จะได้รูปสวยๆติดในบ้านด้วยค่าตัวนะฮะของลุงพล หนึ่งหมื่น บาทป้าแตนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะก็จะก็จะเป็นสองงานแล้วงานที่สามนะฮะคืองานเดินแบบการกุศลนะฮะอุ๊บแฟชั่นโชว์ for Dog and Cats ครั้งที่สี่จัดที่ตะวันนาพลาซ่าบางกะปิวันที่หกกันยายนนี้นะฮะซึ่งเป็นงานระลึกถึงพี่เตี้ยมชครบรอบสี่เดือนที่เสียชีวิตด้วยก็จะรวมเลยนะครับวันนี้ศิลปินดารามากันเยอะเลยนะครับเช่นสีตางสะบัดต่อคุณธันวาราศีธนูน้องแจ๋วแหววเด็กขายพวงมาลัยในตำนานใต้ทางด่วนน้องเนยบิ๊กไบค์นะฮะ รวมทั้งพี่อุปริยะนะฮะซึ่งจะเดินอุ้มรูปพี่เตี้ยนะฮะจากเวทีมาเลยแล้วแฟนคลับพี่เตี้ยจะมาเป็นร้อยๆคนนะฮะงานนี้นะครับพร้อมด้วย ลูกศิษย์พี่อุ๊บอีกร้อยคนที่จะมาร่วมเดินแบบนะฮะก็ค่าตัวลุงพลประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะตรงนี้พร้อมด้วยค่าบินนะฮะงานที่สี่ทาง เจ เอส แอล ติดต่อพี่อุ๊บมาให้ติดต่อป้าแตนไปออกรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะฮะซึ่งจะเป็นเงาเสียงของคุณต่ายอรไทยนะฮะได้ค่าตัว หนึ่งหมื่น บาทป้าแตนกำลังตัดสินใจว่า จะโอเคหรือไม่เพราะว่านางยังรู้สึกหวั่นๆเพราะว่า กลัวจะร้องเพลงไม่จบนะตรงนี้แต่พี่อุ๊บก็บอกว่าสู้นะป้าแตนมาขนาดนี้แล้วนะเอาร้องได้แค่ไหนเอาแค่นั้นทำให้เต็มที่โอกาสมาแล้วโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆและสิ่งสำคัญคือพี่อุ๊บ ไม่ได้ให้เงินป้าแตนลุงพลฟรีนะพี่อุ๊บหางานให้มันจะได้ความภาคภูมิใจที่สุดของชีวิตแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคืองานที่มันจะอยู่ยาวนานไปกับชีวิตของเราและมันจะทำให้คนรักลุงพลด้วยว่าทั้งสองคนทำงานได้เงินมานะเราไม่ได้ไปขอใครกินฟรีๆแล้วงานทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เลยเดี๋ยวจะบินไปกกอกอาทิตย์หน้าไปเจรจาอีกครั้งหนึ่งกับลุงพลและป้าแตนนะฮะถึงงานต่างๆที่จะทำแล้วจริงๆนะฮะบอกว่า หลายคนบอกทำไมพี่อุ๊บไม่เป็นผู้จัดการลุงพลเลยบอกไม่หรอกฮะให้ป้าแตนดูแลดีแล้วพี่อุ๊บขอเป็นที่ปรึกษาลุงพลก็แล้วกันนะครับ นี่คืออัปเดตงานคร่าวๆของลุงพลกับป้าแตน
นอกจากลุงพลแล้วเนี่ยเห็นว่าลูกลุงพลก็หล่อไม่แพ้พ่อใช่ไหม
<laughs> หน่วยก้านดีฮะยังเด็กฮะ
อ่า
คุยแล้วถามว่าอยากเป็นอะไรอยากเป็นพระอยากบวชให้พ่อแม่โอ้สุดยอดมากลูก
เหรอเหรอ
<laughs> ใจเขาไปทาง
ไม่ไม่ได้สนใจงานในวงการ
ไม่สนเขาก็เด็กๆวัยรุ่นฮะอนาคตไม่แน่อาจจะเปลี่ยนแปลงก็มีเขาโครงหล่อเหมือนพ่อนะป้าแตนสาวๆก็สวยนะครับดูจากรูปแล้วนะครับพี่อุ๊บไปกกอกพี่อุ๊บไปให้กำลังใจทุกฝ่ายนะฮะไม่ใช่ไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไปกกอกนะมีความสุขมากชาวบ้านผู้เฒ่าผู้ใหญ่มาให้ศีลให้พรมาต้อนรับอย่างดีทุกคนอยากให้กกอกเป็นสถานที่เที่ยวจะทำให้ทุกคนมีรายได้จริงๆนะมีคนเสนอให้ที่มาให้ทำรีสอร์ทเลยในอนาคตก็เดี๋ยวเป็นไปได้อาจจะไปทำนะฮะลองดูนะครับ
กูก็จะย้อนกลับไปกกอกอีก
ไปอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวอัปเดตอีกไปอาทิตย์หน้าก็ต้องไปคุยเรื่องงานกับคุณอาลุงพลป้าแตนแต่วันที่หนึ่งอ่ะพี่ก็จะไปคอนเสิร์ตจินตลากับลุงพลที่เต่างอยด้วย
แล้วคะอ๋อไปขึ้นคอนเสิร์ตเหรอ
วันที่หนึ่งกันยาก็จะไปด้วย อ่าพี่อุ๊บก็ไปให้กำลังใจและไปคุยเรื่องงานด้วยเพราะว่าเขาก็
อ๋อลุงพลจะขึ้นคอนเสิร์ตวันที่หนึ่ง
ขึ้นคอนเสิร์ตครับเป็นอารับเชิญให้คุณจินตลาพูนลาภที่เต่างอยนะฮะวันที่หนึ่งกันยา
อย่างนี้มีโอกาสที่เขาจะมีซิงเกิล featuring กันไหมคะพี่
ก็ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่อยู่ในวงการบันเทิงที่เป็น
แต่งเพลงให้
นักแต่งเพลงอย่างคุณเพชรสหรัฐ
ค่ะ
หลายๆคนที่เป็น